ดูบรรยากาศครับผมไปดูที่ดักกุ้งกันก่อนเลยนะครับผม ดักทิ้งไว้สามอันครับผมที่ดักกุ้ง ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า โอ้โห ดีนะครับที่ยังอยู่เขาไม่มายืมไปดัก โอ้โหน้ำเย็นมากเลยครับผม นี่นะครับที่ช่างฤทธิ์ดักทิ้งไว้ มดเพียบเลยครับผม โอ้โห มันเข้าไปยังไงเนี่ยหอยเนี่ย หอยเพียบเลยครับพี่น้อง กุ้งก็พอมีให้เห็นครับผม กุ้งได้นิดหน่อยครับผม มาดูอันต่อไปกันเลยนะครับ หนาว ลูกพี่ผมทำไมไปดักไว้ในป่าเลยวะ น้ำลึกไหมเนี่ย น้ำเย็นมากเลยนะครับผม นี่อีกอันนึงนะครับ อันนี้เข้า กันกันครับผมนิดหน่อย เราได้ทำกุ้งเต้นครับเช้านี้ นี่ครับอันที่สอง ไม่รู้ว่าเห็นตัวหรือเปล่า นี่นะครับ แต่ว่าหอยครับเพียบเลยหอย มันเข้าไปกินอะไรเนี่ย เราไปดูอันที่สามกันนะครับผม ตรงไหนวะ น่าจะตรงนี้นะครับผม อันที่สามเราเห็นนะครับ ได้อันละไม่กี่ตัวครับผมกุ้ง ไม่เข้าเท่าไหร่ครับผม นี่นะครับ รอพี่ชายมายามปลาไหลครับผมเดี๋ยวผมไปดูของผมก่อนนะครับผมสามบั้ง รอพี่ชายมาอีกสี่บั้งครับผม นี่ครับเราก็มาถึงที่ดักปลาไหลของเราแล้ว นกครับผม ตกใจมาเลย นกอยู่นี่นะครับ นี่นะครับผม ที่ช่างริดตักไว้ มันจะไม่มีปลาไหลนะครับผม เงียบกิ๊บครับผม ไม่มีครับผม ทิ้งเลย เอาขากลับออกมาค่อยมาเอาครับผม ไม้น่ามีปลาไหลครับผมแต่ไม่มีครับผม แต่คนก็หากินเยอะเหมือนกันนะครับผม ถ้าเราใส่บังรันแล้วมันไม่เข้าก็ วิธีเดียวครับผม เบ็ดโฟมครับมาลง ไม่ลื่นเลยครับผม อันที่สองก็ไม่มีนะครับ จะได้กินไหมครับวันนี้ อันนี้ บังนี้ช่างฤทธิ์ไม่ใส่แล้วครับใกล้ฝั่งช่างฤทธิ์ใส่ไว้ในป่าเลยครับผม ความคิดว่ามันน่าจะมีตัวอยู่ในป่านะครับผม มันก็น่าจะเหมือนกันครับไม่น่าจะได้ตัวนะครับผม ปลาไหลไม่มีเลยครับ ลำบากมากครับผม น้ำประมาณเข่าครับผม ช่างฤทธิ์เดินลุยเข้ามาใส่นะ แต่ปลาซิวนี่ไม่ต้องห่วงครับในป่าเนี่ยอย่างเยอะครับผม ปลาช่อนอะไรก็เยอะครับผม แต่ว่ามันไม่ได้ครับ น่าจะมีครับผม ยังอยู่เหมือนเดิมครับผม โอ้ช่างฤทธิ์ตกใจหมดเลยครับหมาเฮ้ย อะไรเหรอ ฮะ อ้าว มีตัวเฉยเลยครับผม อยู่ในป่ามีตัวเฉยครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับผม อ่าเราไปดูกันครับผม ใส่ไว้แถวแถวขอบฝั่งไม่มีตัวครับผม ใส่ไว้ในป่ามีตัวเข้าเฉยเลย น่าจะเท่าไส้เดือนมั้งครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับผมบนฝั่งครับผม ผมสามบังครับผมได้ตัวหนึ่งครับผม น้ำโคตรเย็นครับผมพี่น้อง มาแล้วครับผมพี่ชายมายามแล้วครับผมตามหลังมายามแล้วสองบังเงียบกิ๊บประสันเพิ่นว่า ไม่มีสักหาง มันอยู่ในป่าหุ่นไหมข้างกลางหุ่นไหมปลาไหลไหม ฮะ ผมลงไปใส่ไปกลางถึกอยู่บังนึง ทำขี่กระเดียนนี่แหละ เดี๋ยวจากบังซองบ่ ใส่เท่แล้ว จมบ่นี่ จะใส่จมไว้บ่ โอ้มันเตรียมบังแล้วบ่ เททั้งปากมาลงตัว บ่คือลึกลักได้บ่ เบิดแล้วบ่
ได้สามบางนึงว่าติ
สี่
สี่บ่
อืม
แม่นบ่วะ
แม่น เจ้าใส่สี่เด้ผมใส่สามเมื่อวานนี้ ลืมข้าวเลยนี่ลืมข้าวเลยนี่
บ่ได้สาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ปะนี่ ฮะ
ว่าได้สาม
ใส่สีที่มาให้สีบ้างเมื่อวาน ปากคือลอยอยู่เทิงฟ้าพุ่นพี่ <laughs> สูตรมันนี่ มันหนักหางหางวะ
พอได้ไหม ออกปากพอจัง
พูดไหมปลาไหลอยู่ในป่าพุ่น ไปใส่เข่าเสือบ่ หมนป่าเขาไปใส่ สรุปผลงานนะผมบังลันเจ็ดบังครับผม ได้ตัวเดียวครับผม ตัวเล็กนิดเดียวครับผม นี่ฮะ เอาคือเก่าครับผมเดี๋ยวไปหาพวกมันใส่ข้างหน้าครับผม ไปหาลงเบ็ดดีกว่าครับผม ตัวเดียวครับ เดี๋ยวเราจะไปลงเบ็ดเพิ่มนะครับวันนี้ ครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ